เรื่องนี้นะครับมีสปอตปล่อยมาจริงๆสักทีนะครับหลังจากที่ เห็นใน showcase ของงาน showcase ของ Workpoint ที่จัดมาแล้ว
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็คือชิงช้าสวรรค์ 2026 นะฮะโดยพิธีกร ขวัญใจ คนเดิมนะครับคุณแพนเค้กเขมมะนิด
อ่า
แล้วก็มีสปอตปล่อยออกมานะครับ เจ้าที่จับสังเกตมาก็คือใช้ AI generate นะครับ
ฮะ
อีกแล้วอ่ะ
มีความ AI สูง
ครับบริษัทนี้ปัญญาประดิษฐ์จริง
ครับผมไม่เถียงเลยครับปัญญาประดิษฐ์ครับ
ๆครับ ก็ คลิป มีเนื้อหาประมาณว่า รายการเราตั้งแต่จัดมาเนี่ยถูกสปอยผลจากคนดูมานักต่อนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนดูก็ตามแต่ หรือ จะเป็น คนใน นะเด็ก คนโมเดลลิ่งที่ส่ง ชุด จัดชุดเด็กของเด็กเข้าไปประกวดอะไรเงี้ย
อ่า
เราถ่ายเขาก็รู้กันว่าใครชนะรู้อยู่แล้ว เข้าไปอยู่ในสตูดิโอด้วยกัน หรือแม้กระทั่งเปิดให้คนดูเข้ามารับชมการถ่ายทำ
อืม
ก็ยังมีหลุดออกมาผ่านคำว่า เดาว่า นะครับ
อืม
มีบางเพจนะฮะใช้คำว่าเดาว่าเพื่อเป็นการมินิมัล
อ่า
ทางทีมงานบอก ทางทีมงานในคลิปนะในคลิปก็แบบ เอาไงดี หนักใจมาก spoil แล้ว spoil เล่า
อืม
มีคนหนึ่งนะครับในคลิป ใช้วิธีนี้นะครับททส ททส อ้าวททสคืออะไร เอาททส
อ่า
อืม
ในเมื่อ Workpoint มีศักยภาพในการทำรายการนะครับไม่ว่าจะเป็น T5T Basketball
อ่า
หรือว่าจะเป็นล่าสุดอย่าง Indie 8นะครับ
ครับ
ครับผม
ซึ่ง2รายการนี้ใช้ระบบททสทั้งนั้น
เออ
ใช่
และในเมื่อททสแล้ว work ขนาดนี้ ชิงช้าสวรรค์ก็ททสด้วยเป็นการถ่ายทอดสดนั่นเองนะฮะ
เออ
ชิงช้าสวรรค์ 2026
Performance เด็กแสดง เด็กเข้ามาแสดง
ฮะ
นะครับ ยันตัดสินโอ้ยัง
อืม
เนี่ย
เด็ก ตั้งแต่เด็กแสดง
อ่า
จนกระทั่งตัดสิน
อืม
ถ่ายทอดสดทั้งรายการ
เออ
นะฮะ เป็นความถือว่าเป็นความบ้าบิ่นอย่างมากนะครับของปีนี้
ครับ
และไม่รู้ว่าปีต่อๆไปจะจัดอย่างนี้อีกหรือเปล่า
เออก็ต้องดูอะว่าปีนี้จะเป็นยังไง
คือถ้า work คือถ้า 2026 ไลฟ์มัน work อ่ะ
อืม
เชื่อว่า ถ่ายทอดสดยาวแน่นอนอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ รอติดตามกันได้นะครับผมก็หวังเหมือนกันว่า จะให้คนดูเข้ามา รับชมในสตูดิโอด้วยผมจะได้เข้าไปตั้งแต่เทปแรกเลย
เออก็เดี๋ยวเราเปิดรับแล้วกันนะครับเขาบอกเริ่มตอนแรก10 มกราคม
นะครับ 10 มกราคม
อืม นะ
นะฮะ
สาวตะ
เริ่มทุกวันเสาร์เวลา บ่าย 3:45 น.นะครับ
ครับ
ครับผม
หรือว่าเป็นเวลาที่
ส่วน
คุ้นกัน